สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำการนะครับ รีวิวเสียงเช่นเดิมนะครับผมของตู้แบนพาสนะฮะตัวนี้เป็น sub เดี่ยว 6.5 นิ้วนะครับผม ใช้เป็นบอร์ด HT นะครับด้านบนก็เป็น plate ที่มีไฟนะครับผมก็รายละเอียดนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะอธิบายให้ฟังครับผมว่าใช้อะไรบ้างนะครับผม โอเคนะครับ ไปชมไปดูไปรับฟังกันได้เลยนะครับผม รีวิวเสียงนะครับผมลำโพง แบนพาส 2.1 นะครับผม ตัวนี้นะครับใช้บอร์ดเป็น HT21 นะครับผม นะฮะแล้วก็เบส 6.5 นิ้วนะครับ เสียงกลางใช้เป็นของ JBL นะครับผมแล้วก็เสียงแหลมใช้เป็นของ HK นะครับ2นิ้วนะครับ แบต 21 โวลต์นะครับผมตัวนี้เป็นตู้ของลูกค้าที่เอาตู้เก่ามานะครับผมแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับผมนี่นะฮะนี่นะครับตู้เก่า คือนี้นะครับนี่นะฮะเอามาเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนใช้เป็นตู้แบนพาร์ทนี่นะครับก็ด้านบนก็แบบนี้นะครับ มีไฟนะครับผม นี่นะฮะ ด้านหน้าจะเป็นไฟสีเขียวนะครับ คลิปนี้ก็จะอ่านเร็วๆหน่อยนะครับผม นะครับผม
วันยันคำรอคอยใจ ลอยล่องลม แม่ เอวกลม มาจากไกล ปวดอุราน้องลืมนาลืมไร ลืมต้นแค่ลืมพ่อแม่เจ็บไข้ เข้ากรุงจากไกลน้องลืมรถไถติดใจรถทัวร์ ลืมบ้านนอกจอกแน่ลืมแค่เคยนอนลืมป่าบอน บึงดอกบวง ลืมไม่ทุยเคยวิ่งลุยไปทั่ว ลืมหอยขมพริกผักต้มแกงคั่วพี่กลัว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 เจ้าทูลหัวจะถูกหัว กลับมาบ้านนาเถิดหนอ เพียงรอรอน้องกลับนา พ่อแม่จะแงตามองมองว่าน้องทำไมไม่มา หลบเมืองกรุงย้อนคืนทุ่งดีกว่า ผิดจำไว้ท้อใครจะว่าเพื่อนฝูงบ้านนาตั้งตาคอยน้อง
ตามใจทางคณะเจ้าภาพแล้วกันเนาะรำวง9รอบเพื่อเป็นการแก้บนแล้วกันช่วงนี้ครับผมรอบแรกแล้วกันช่วงนี้เด้อ
ครับผม
ใช่ รำเป็นวงสวยๆได้ไหมจ้าด้านหน้าเวทีจ้า หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้นจะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย เพราะยิ้มไม่หวานน้องจึงได้ผ่านเปลี่ยนใจไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่งามเขาใส่บาดใจบาดคอ หน้าคนรักใหม่ คงไม่ชื่นใจแจ่มจัน จึงเฝ้าฝันไม่ทันให้เขามาขอ น้องนางจึงหนีพี่ไปให้เขาเชื่อคอไปลงผู้ชายหล่อๆพี่มันหมอต่อเงินก็ไม่มี เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย เหมือนเสื้อชั้นในพี่ใส่มาตั้ง100 ปี เพราะแฟนคนใหม่ของมันไม่ชื่นใจ ละสิ น้องจึงเห็นพี่เป็นของที่ไม่มีราคา
ขอบคุณระบบแสงสีเสียงจากทีมงานอุบลสายันสาว เรียบเรียงประสานเสียงดนตรีโดยทีมงานฮักแพงการดนตรี ออกแบบลีลาเต้นโดยทีมงานแดนเซอร์สาวสวยจากทีมงานการ์ตูนแดน ส่งความสนุกแด่แฟนๆครับกับคุณฟ้าจักรพันธ์เรืองชัยพร้อมห่มฟ้าหงสาค่ำคืนนี้ เริ่มสนุกสนานนับจาก 5 4 3 2 1 เชิญครับ
โอเคนะครับผมเสียงที่ได้ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็ กำลังมันเหลือๆนะครับผมเราเปิดสุด volume อะไรไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับบอร์ด HT21 นี้นะฮะกับไซส์ 6.5 นิ้วนี้นะครับแล้วก็กลาง 3 นิ้ว 2 ดอก แหลม2นิ้ว 2 ดอกนะครับผม
คน
ก็ให้เสียงที่คือถ้าอยากได้เบสหนักๆก็คือก็ได้นะครับ
ที่ต้อง ลา
ปรับได้นะครับ แต่ว่าถ้าอัดสุดๆก็อาจจะมีเสียงกระพือเสียงแตกกันบ้างนะครับ
ใครคน
อันนี้อยู่ที่ เราปรับจูนกันนะครับ เวลาฟังนะฮะก็เอาพอประมาณแล้วกันเนาะอันนี้คือพูดกันตามตรงนะครับ
ควรทำอย่างไร
โอเคนะฮะก็ได้จบด้วยบทเพลงของกีตาร์คลาสสิกนี่นะครับผม
ก่อนจะรับคำขอโทษไว้ ขอบใจเธอและเธอไม่ต้องกังวล
สำหรับเพื่อนท่านใดที่สนใจนะครับในสินค้าของผมหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรนะฮะก็ทักทายมาที่เพจครูพักลักจำ
เจ็บอย่างนี้สักวันต้องมี สักคน
by PingPong นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นงาน
ขอแค่คนที่ฉันรักจริงได้
หุ้ม งานเดินสายบนเพจหรือว่าจะปรึกษาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทักทายมาได้นะครับ
ก็ไม่
ผมอาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะครับ ผมก็อยู่ด้วย
ฉันเข้าใจเธอดี
ภารกิจของผมนะครับผม นี่นะฮะโดยธรรมชาตินะครับผม
ที่เธอเลือกเขาเพราะเธอคงมีเหตุ
โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมให้ครูพักลักจำ by PingPong ด้วยครับเพราะผมจะมาแชร์จะมาโชว์อะไรนะครับผมแล้วเจอกัน
ให้ใจเธอสุดล้น ฉันยินดี
คลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย
จะถอยมาเอง อย่าห่วงใยว่าใครจะช้ำ อย่าเอาฉันไปทำให้วุ่นวาย